สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys มาค่ะ มากินส้มตำด้วยกันวันนี้เราได้ส้มตำใส่ข้าวโพด แล้วก็จะมีหนังไก่อบทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีผักหนอกของตามไม้แล้วมีข้าวมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากทุกคน ลูกสามีได้สปาเกตตี้ ผักหนอกหลวงตาไม้ ขึ้นดีดีขึ้นงามงามทุกคน
Bah.
อืม
Mommy.
โนรอ
Bah. Bah.
บังเด้อ ข่อยสิยุ้มลูกข่อยพวกเจ้าเบิ่ง บอกเขาฟัง
Mommy? Hi. Hi. Mommy? Hi. Hi, Mommy. Hi. Hi. Hi.
ฮะ บางครั้งข่อยก็ศูนย์เด้อ
Bah. Bah. Bah.
ทำคลิปบ่ได้ทำเทคเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เริ่มต้นคลิปเอาแล้วจักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง ต้องลบไหมเอาอีกครั้งนึง เอาอีกตัวนี้ ก็เล่นคอยศูนย์ ตอนคืนก็บ่ได้หลับได้นอน ผัดเฮาสินอนเที่ยงคืน ตื่นขึ้นมานั่งเล่นแหม แต่นอนทุ่มหนึ่ง เขาก็คิดว่าเพิ่นสินอนยาวบ่แล้ว
Ba.
ตื่นขึ้นมานั่งเล่น โอ้น่ะ มันถึงเช้า หกโมงแลงหลับไหมพ่อแม่พี่น้อง ก็จะฟื้นหลาย ฝนมันดื้อ แต่ก่อนเนี่ยปล่อยให้เรานอน แต่เดี๋ยวนี้บ่ปล่อยให้เรานอนเด้อ เอิ้นเรา คันเราหลับเราบ่หือบ่หา ฟาดหน้าเราพู้นน่ะ เหนียวคัก ผัวหันมามอง มันเหนียวเนาะสู มีฟันปลอมอย่าไปกินนะ อันสอนดุหรือมาเด้ หาว่าบ่เตือน ทอดไว้ตั้งแต่มื้อเช้า เสียดายก็เลยมานั่งกิน ลูกก็บ่กินให้ อืม เพิ่นหนีแล้วไปห้อง เบิ่งการ์ตูน คอยต้องฟ้าวกินมันพ่อแม่พี่น้อง แม่นหยังได้จับใส่จับใส่ฟ้าวกิน ย้านกลับมากวน ช่วงนี้เว้ายากยากเลยค่ะ แฮ่งได้ยินเสียงข่อยแฮ่งหลอน <laughs> ได้ยินเสียงลูกเจ้าของข่อยแฮ่งหลอน ย้านมันมากวน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ Thank you for you guys supporting.